เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิลผมจาก Channel Field on Feet Channel พาเพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆด้วยนะครับสุดเฟี้ยวนะครับผม วันนี้เราจะไม่มีการรีวิวใดทั้งสิ้นขอพักการรีวิวหนึ่งสัปดาห์นะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมีการรีวิวต่อนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บที่ raffle รองเท้าทั้งหมดที่ผมรู้จักมานะครับ จะมีหลายเว็บเหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องมาพูดถึงการ raffle ก่อน การ raffle หรือว่าการจับฉลากรองเท้าเนี่ยมีเพื่ออะไรนะครับ รองเท้าไม่ใช่ทุกคู่นะครับที่จะได้อยู่ในการจับฉลากนะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละตัวแทนจำหน่ายนะครับ อยู่ที่แต่ละเว็บว่าจะทำการจับฉลาก หรือจะทำการลงขายปกติเลย หรือจะมี surprise drop surprise drop คือการที่จะบอกว่าลงวันไหนแต่ไม่บอกเวลานะครับ นั่นคือ surprise drop คือเราต้องเดาเวลากันเองว่าตัวรองเท้าคู่นั้นเนี่ยจะลงขายเมื่อไหร่เวลาเท่าใดนะครับ รองเท้าส่วนใหญ่ที่นำมา
Okay.
raffle เนี่ยจะเป็นรองเท้า rare ๆหรือว่ารองเท้าที่ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้านะครับผมจำนวนผลิตรองเท้าน้อยแต่ความต้องการเยอะ พวกเคสแบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในการ raffle หรือว่าการจับฉลากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคู่นะที่ raffle แล้วจะไม่เหลือนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยอย่างพวก Air Jordan ที่เป็นสี McDonald อ่ะหรือว่าตัว Yeezy ตัว Monoclay ตัวใหม่ล่าสุดนะที่ออกขายแค่ในทวีปเอเชียเท่านั้นนะก็ยังมีของเหลืออยู่นะครับถึงจะ raffle แล้วแต่ของก็ยังเหลืออยู่นะครับก็ผมว่ามันอยู่ที่ช่วงเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ผมว่าคนไม่อยากใช้เงินเยอะนะครับเพราะไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็เข้าใจกันทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับการจับฉลากส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนนะก่อนช่วงโควิดเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยไปจับฉลากที่หน้าร้านรองเท้านั้นๆนะครับเช่น Atmos Carnival นะครับมีการไปแคมป์หรือว่าไปรอตั้งแต่มืดๆกลางคืนก็มีนะพอมาถึงในสถานการณ์โควิดเนี่ยทางร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยก็มีการผันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีการจับฉลากนั่นก็คือนำมาจับฉลากเป็นแบบออนไลน์นะครับซึ่งลงทะเบียนกับเว็บนะครับหน้าเว็บแล้วก็รอได้เลยว่าจะได้หรือไม่ได้จะมีเมลส่งมาอีกทีว่าได้หรือไม่ได้นะครับซึ่งทำให้คนที่ไม่สะดวกมาที่ร้านเนี่ยก็สามารถจับฉลากได้ซึ่งกฎกติกาแต่ละเว็บไซต์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่หลักการของมันเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่จะมีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงแต่ละเว็บให้ฟังเลยนะครับว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับถ้าเว็บที่ผมเคยจับฉลากได้เนี่ยผมจะเล่าวิธีการแบบละเอียดแต่ถ้าเว็บที่ยังไม่เคยจับฉลากได้ซึ่งมีหลายเว็บมากๆเนี่ยก็จะพอพูดได้ตามวิธีการที่เขาบอกเท่านั้นไม่เคยได้จริงๆนะครับซึ่งเว็บ Raffle เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะครับหนึ่งแบบตัดเงินก่อน สอง แบบไม่ตัดเงินนะครับตัดเงินก่อนคืออะไรนะครับตัดเงินก่อนเนี่ยจะเป็นแบบบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับคือจะกันวงเงินออกจากบัตรเครดิตเลยสมมุติรองเท้าราคา เจ็ดพัน บาทจะตัดวงเงิน เจ็ดพัน บาทเนี่ยเข้าทางร้านเขาไปเลยนะครับซึ่งถ้าไม่ได้จะมีการคืนเงินหรือเปล่าคืนครับจะช้าหรือเร็วเนี่ยอยู่ที่แต่ละธนาคารนะครับว่าจะดำเนินการเนี่ยได้เร็วหรือว่าช้ามากแค่ไหนนะครับซึ่งเว็บที่ตัดบัตรเนี่ยจากที่ผมไปดูมานะมันจะมีทั้งหมดสองเว็บที่ผมเจอนะถ้าพี่จำได้ในตอนนี้นะ คือหนึ่งนะครับจะมี เจ ดี Sport นะครับซึ่งทางร้าน เจ ดี Sport เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เจ ดี Sport เนี่ยจะไม่ค่อย raffle นะกฎของเขาคือเขาจะตัดบัตรก่อนก็คือตัดวงเงินนั้นเนี่ยออกไปก่อนนะครับถ้าไม่ได้เขาจะคืนวงเงินนั้นมานะครับอันนี้ผมไม่เคยจับที่ เจ ดี Sport แล้วได้นะวิธีการสมัครเนี่ยผมไม่มี insert ให้นะเพราะว่าณวันที่ถ่ายเนี่ยมันยังไม่มีการ raffle หรือเลยถ่ายเป็น insert ที่ดูไม่ได้ก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับวิธีก็ไม่ได้ยากครับก็คือเข้าไปเนี่ยใส่เลขบัตรประชาชนใส่ชื่อใส่ที่อยู่อะไรตามปกติเลือกไซส์นะครับแล้วก็ใส่เลขบัตรเครดิตนะครับและเขาก็จะตัดวงเงินไปนะครับถ้าได้น่าจะมีเมลส่งมาเป็นตามปกติของแต่ละเว็บพื้นฐานของมันเนี่ยถ้าได้จะมีเมลส่งมานะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยบางร้านก็จะเงียบไปเลยบางร้านก็จะมีเมลมาบอกว่า
Okay.
sorry ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าได้จะมีเมลมานะซึ่งต้องบอกก่อนว่า เจ ดี Sport เนี่ยนานๆจะมี Raffle ทีหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ เจ ดี Sport จะเป็น Surprise Drop มากกว่านะครับ Surprise Drop ก็เหมือน First Come First Serve อะนะครับใครเน็ตเร็วหรือว่าใครมือไวใครโชคดีกว่าก็ได้ไปนะครับร้านที่สองนะครับผมเป็น Atmos นะครับ Atmos เนี่ยจะรับแค่บัตรเครดิตนะช่วงแรกๆเนี่ยจะรับบัตรเดบิตด้วยแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการตัดเงินแล้วคืนช้านะครับซึ่งทาง Atmos เนี่ยก็เลยเปลี่ยนกฎทีหลังนะครับว่าเป็นรับแค่บัตรเครดิตเท่านั้นนะครับผมจะตัดวงเงินไปแล้วก็ถ้าไม่ได้เนี่ยจะคืนมานะครับอย่างที่บอกครับจะเร็วหรือช้าอยู่ที่ธนาคารแต่ละธนาคารที่เราทำบัตรเครดิตนะครับว่าจะคืนช้าหรือคืนเร็วนะ Atmos เนี่ยก็ต้องสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็เข้าไป
Okay.
Raffle มันจะมีเมนู Raffle เลยซึ่งผมขอคุยนิดนึงเรื่องเว็บของ Atmos Atmos เนี่ยมีปัญหาเรื่องเว็บ Raffle ในช่วงหลังๆนะช่วงแรกๆที่ผมเคยจับเนี่ยตอนยุคเอ่อ G-Dragon วี หนึ่ง หรือว่า G-Dragon วี สอง เนี่ยลงทะเบียนไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเว็บไม่ล่มแต่ว่าถ้าหลังๆเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะตอนลงทะเบียน Raffle เนี่ย Atmos เวลาลงทะเบียนเนี่ยมันจะพอเราลงทะเบียนใช่ไหมเข้าไปเสร็จใส่ โอ ที พี นะครับพอมาถึงอีกหน้านึงมันจะ error แล้วประเด็นคือมัน error แล้วเนี่ยมันตัดเงินไปแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเงินตัดไปแล้วแต่ว่าเราได้สิทธิ์ในการจับฉลากแล้วหรือยังนะครับซึ่งจากที่ผมไปดูมาก็มีคนเม้นใน Facebook ว่าเป็นแบบผมนะแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปถามเจ้าหน้าที่ Atmos แล้วเขาก็บอกว่าถ้าตัดเงินแล้วคือลงจับฉลากแล้วนะครับซึ่งการลงทะเบียน Atmos เนี่ยก็ไม่ยากนะเข้าไปที่เมนู Raffle แล้วก็เลือกรองเท้าเลือกไซส์นะครับแล้วก็ใส่เลขบัตรเครดิตตามปกติเลยพอกดต่อไปก็จะมี โอ ที พี ขึ้นใส่ โอ ที พี เสร็จกดต่อไปก็จะตัดเงินเสร็จส่วนใหญ่ Atmos จะมีอีเมลส่งมาหาเมลที่เราลงทะเบียนว่าคุณได้ลงทะเบียนรองเท้าคู่นี้ไว้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเราได้รองเท้านะครับผมทาง Atmos เนี่ยจะมีเมลส่งมาว่า congratulation คุณได้รองเท้าอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีรองเท้าส่งมาถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับโอเคแบบแรกก็จบไปแล้วนะครับผมมาถึงแบบที่สองคือการตัดเงินทีหลังนะครับผมหรือว่า ได้รองเท้าแล้วค่อยตัดเงินออกนะครับ ก็จะมีเว็บอย่าง Carnival Carnival น่าจะเป็นเว็บที่หลายๆคนรู้จักนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยชื่อดังที่โด่งดังไปถึงต่างประเทศ มีการ collab ระหว่าง Carnival กับนารูโตะ ซึ่งทาง Carnival เนี่ยจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างจากเว็บอื่นนะครับ คือการตัดแต้มสะสมนะครับ แต้มสะสมคืออะไรได้มาจากไหนนะครับผม แต้มสะสมเนี่ยได้มาจากเราต้องซื้อของทาง Carnival ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราสั่งของ Carnival เนี่ยหนึ่งร้อยบาทจะเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในการจับฉลากรองเท้าเนี่ยถ้าเป็นคู่ที่ไม่ค่อย rare มากจะไม่ใช้แต้มตัดนะครับ ถ้าเป็นคู่ที่เริ่ม rare ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ จะมีการตัดแต้ม ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยจะเป็นสิบแต้มนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจะตัดสิบแต้มถ้าเป็นคู่ rare ๆหรือว่าคู่หายากเนี่ยเขาจะตัดเป็นยี่สิบแต้มนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันก็มีนะครับคู่ที่ไม่ต้องใช้แต้มแล้วจับฉลากเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีสินค้าที่เป็น Exclusive สำหรับ Carnival นะครับผมเพิ่งจับฉลากไปเองนะผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะจับทุกคนนะ อย่างตัว Carnival X Mamafaka ผมก็จับนะ แต่ไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งนะครับ Carnival เป็นเว็บที่ผมเนี่ยไม่เคยจับได้เลยนะครับ เจ ดี Sport ผมก็ไม่เคยจับได้เลยนะครับ ก็ถ้าได้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะส่งเมลมาแล้วก็จะตัดบัตรไปเลยนะครับผม Carnival จะใช้ได้แค่บัตร ผมไม่แน่ใจว่าบัตรเดบิตได้หรือเปล่า ผมใช้บัตรเครดิตได้นะครับ บัตรเดบิตอันนี้ไม่แน่ใจนะ
Okay.
แล้วเขาเนี่ยก็จะส่งของมาถึงหน้าบ้านเราเลยนะสำหรับ Carnival สอง Seek Seek เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เพิ่งมาเปิด raffle เนี่ยมาในช่วงหลังๆนี้เองนะ คู่แรกที่ผมเห็นว่าเขา raffle เนี่ยจะเป็นตัวไอเนี่ย Air Jordan เอ เจ เค โอ อ่ะตัวสีชิคาโก้อ่ะอันนั้นเนี่ยเป็นคู่แรกที่ทำให้ผมรู้จักเว็บ Seek นะครับผมมา raffle เว็บ Seek ซึ่งวิธีก็ไม่ได้ยากอะไรครับ
Okay.
มีการสมัครปกติเลย แล้วก็ใส่ที่อยู่ใส่ชื่อเบอร์โทรปกตินะครับผม ตัวนี้เนี่ยน่าจะใช้เป็นเงินโอนได้หรือว่าตัดบัตร อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะไม่เคยจับฉลาก Seek ได้นะ ใครรู้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับ Seek เนี่ยไม่มีการใช้แต้มนะ ตั้งแต่ผมจับมายังไม่เคยมีการใช้แต้มนะครับ แล้วก็เมื่อเราลงจับฉลากแล้วนะครับผมเลือกไซส์ใส่ที่อยู่เรียบร้อยเนี่ยเขาจะมีเมลส่งมาที่อีเมลที่เราลงทะเบียนนะครับผมว่าคุณได้จับฉลากแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเราได้เห็นเขาบอกว่าจะมีลิงก์ส่งมาอีกครั้งหนึ่งว่าเราได้นะครับ ขั้นตอนหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยได้นะ เว็บที่สาม ยี่สิบสี่ Quilate นะครับผมเป็นเว็บที่ส่วนตัวผมไม่เคยจับฉลากจากเว็บ ยี่สิบสี่ Quilate เลยนะครับเขามีเงื่อนไขคือแอปเขาที่สามารถ raffle ได้เนี่ยต้องมีแต้มใน Account เนี่ยอย่างน้อยสิบแต้มนะครับผมผมไม่เคยเห็นคู่ที่ไม่มีแต้มแล้วจับได้นะหรือว่ามันมีก็คอมเมนต์บอกผมได้นะถ้าผมพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะซึ่งเว็บนี้เนี่ยประเด็นคือถ้า Account มีอย่างน้อยสิบแต้มเนี่ยจะสามารถลงทะเบียนหรือว่า raffle ได้นะครับแต่ผมเห็นว่าเขาจะไม่ตัดแต้มนั้นๆออกนะครับผมคือถ้าคุณเนี่ยมีแค่สิบแต้มแล้วคุณจับฉลากรองเท้าเรียบร้อยเนี่ยแต้มจะไม่ถูกตัดเราจะสามารถลงทะเบียนได้นะครับผมมีสิบแต้มก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะซึ่งถ้ามีสิบแต้มแล้วมีสองคู่อย่างเงี้ยจะไม่ใช่เท่ากับยี่สิบแต้มคุณใช้สิบแต้มเนี่ยจับทั้งสองคู่ได้เลยมีสิบคู่มีแค่สิบแต้มใน Account เนี่ยก็สามารถจับได้เลยครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Quilate ผมไม่แน่ใจเรื่องระบบมันนะว่ายังไงต่อ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมจะเก็บไว้เป็นความรู้จะขอบคุณมากเลยนะครับ เว็บที่สี่ Swoosh บี เค เค เพจนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วและหลายๆคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักนะครับผม ไปกดไลค์เพจได้เลยนะสำหรับ Swoosh บี เค เค เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ Swoosh บี เค เค ระบบของมันคือเขาจะโพสต์ว่ามีรองเท้าอะไรมาบ้าง แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเลยนะครับผมของ Swoosh บี เค เค ของ Nike เลยนะครับผม ซึ่งมันก็คือร้าน Nike by You เนี่ยที่ผมอะเคยไปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ Swoosh บี เค เค จะมีรองเท้าลงมาจะเยอะนะรองเท้าที่ให้ raffle เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะ วิธีของเขานะครับผมจะแตกต่างจากเว็บอื่นทุกเว็บเลยนะ จากที่ผมเคยใช้มานะ Swoosh บี เค เค คือเขาจะโพสต์ลง Facebook Fanpage นะ แล้วเขาก็จะมีลิงก์ที่เขาทำไว้เนี่ยแปะเอาไว้ เราเข้าไปใส่ชื่อนามสกุล ใส่เลขบัตรประชาชน เลือกไซส์ แล้วก็เลือกสาขาที่รับนะครับผม ซึ่ง Swoosh บี เค เค เนี่ยมีทั้งหมด สี่ สาขา หนึ่ง Nike Icon สยาม สอง สยามเซ็นเตอร์ สาม Central World สี่ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมมี สี่ ที่นะตอนนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราลงทะเบียนไปแล้วจะไม่มีเมลส่งมาบอกนะว่าคุณได้ลงทะเบียนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าคุณลงทะเบียนแล้วใช่ไหม เมื่อคุณลงทะเบียนเสร็จกลับเข้าลิงก์ไปอีกครั้งหนึ่งมันจะเด้งบอกว่าคุณเนี่ยได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว อันนั้นคือเรียบร้อยแล้วแน่นอนนะครับผม Swoosh บี เค เค ระบบคือถ้าได้จะส่งเมลมาเป็น congratulation นะครับ เขาจะบอกวันที่เราต้องไปรับที่สาขานั้นๆที่เราเลือกนะครับผม ซึ่งมีสี่สาขาที่ผมบอกไปนะ แล้วก็สามารถไปจ่ายตังค์ที่หน้าร้านได้เลย น่าจะเลือกได้ทุกแบบนะสำหรับการสแกนจ่ายหรือว่าจ่ายเงินสดจ่ายบัตรเครดิตน่าจะได้หมดเลยนะ Swoosh บี เค เค ผมเคยจับ Nike Air Jordan พี เอส จี มาแล้วนะครับผม ผมจะติดลิงก์ไว้ให้นะ ตัวนั้นก็เคยไปจับมาแล้ว แล้วก็เคยถ่ายคลิปไปรับมาแล้วนะครับผม Swoosh บี เค เค เนี่ยจะมีประเด็นคือเราเนี่ยต้องไปที่ห้างหรือว่าไปที่สาขานั้นๆเองนะครับผมก็จะไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าเว็บอื่นสักเท่าไหร่นะครับ เว็บสุดท้ายที่ผมรู้จักนะ จะเป็น Hoop Station ครับ เว็บนี้เขาจะโพสต์ลง Facebook Fanpage แล้วเขาจะมีลิงก์ให้เข้าไปนะครับผมเข้าไปเสร็จก็จะเหมือนเดิมครับ ใส่ชื่อที่อยู่เลือกไซส์ปกติเลย เมื่อลงเสร็จจะมีเมลส่งมาหาเรา แล้วก็บอกว่าเออคุณได้ลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าได้จะมีเมลเป็นลิงก์ชำระเงินส่งมานะครับผมที่ผมอ่านเงื่อนไขเขาเนี่ยคือเขาจะมีคิวแรกและมีคิวสำรอง คิวสำรองคืออะไร ถ้าคิวแรกไม่ชำระเงินภายในเวลาที่เขากำหนดอีกวันต่อมาเนี่ยเขาจะให้สิทธิ์ของคิวสองแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คเมลนะครับผมภายในวันนั้นๆเนี่ยเราต้องเช็คเมลเลยนะว่าเราได้หรือไม่ได้
Okay.
ถ้าเราพลาดขึ้นมาลิงก์มันจะไปคิวสำรองแล้วนะครับผมก็อย่าพลาดสิทธิ์นะ Hoop Station ผมก็ไม่เคยจับได้เลยนะ ก็เท่าที่รู้จักก็มีประมาณนี้นะครับผมที่มาแนะนำเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นความรู้ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ต่อได้นะ แล้วก็ผมพลาดเว็บไหนหรือว่ามีเว็บไหนอยากแนะนำผมที่เป็นเว็บ raffle ที่ผมลืมพูดหรือว่าผมพลาดไปเนี่ยไม่รู้จักเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม และอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Field on Feet ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวแล้วนะครับผมฝากติดตามไว้ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Field on Feet นะ คลิปหน้าฟิลพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไร แล้วเจอกันครับผม Let's get it.